สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับน้องๆครับ หยุดยาว 4 วันเพลินกันเลยทีเดียวนะครับแม่พรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเรียนแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่มีการบ้านและยังไม่ได้ทำนะครับ ต้องรีบเอามาทำด่วนเลยนะครับ เพราะว่าเหลือเวลาพรุ่งนี้อีกวันเดียวแล้วนะครับอ้าวแล้วด้านนู้นครับ โอ้โห วันนี้ไม่รอช้านะครับ โอ้โห อยู่ดีพี่ Breaking News เรานะครับ มีท่าทางใหม่ ๆ อะไรเข้ามานะครับเนี่ย โอ้โห ดูครับท่าทางการยืนนี่ไม่ธรรมดานะครับ ดูต่างไปจากเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาเจาะลึกนะครับ Breaking News แบบใหม่กันดีกว่านะครับ ว่าจะแตกต่างจากเวอร์ชั่นเดิมและเก่งกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่านะครับเอาละครับ โอ้โห นี่ครับสำหรับเจ้า Breaking News แบบใหม่นะครับ โอ้โห อันนี้พี่สมบอยเสกเป็นร่างลูกมันออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยมันจัดการลำบากนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ โอ้โห ลักษณะการยืนแกดูเปลี่ยนไปนะครับ พี่สมบอยลองเอามาเทียบกับแบบเก่าดูนะฮะ นี่ครับ แต่แบบเก่าเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ในท่าการยืนของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่แบบใหม่เนี่ยดูท่าทางจะเข้มข้นขึ้นนะฮะ โอ้โห ดูท่าทางจะโหดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูท่าทางการเคลื่อนไหวในแบบต่างๆของ Breaking News แบบใหม่ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่านะฮะเอาละครับ โอ้โห นี่ครับท่าการโจมตีแรกของพี่ Breaking News เรานะครับ โอ้โห ดูครับ เป็นท่าตบครับ ตบแบบนี้นะครับ ท่าทางนะครับอาจจะแตกต่างจากเวอร์ชั่นเดิมเล็กน้อยนะครับ โอ้โห นี่ครับ เวอร์ชันเดิมจะเป็นตบแบบงัดขึ้นนะครับ ส่วนเวอร์ชันใหม่นี่เป็นการตบแบบตบด้านข้างนะครับ โอ้โห จะเน้นการตบด้านข้างแบบนี้นะครับสำหรับพี่ Breaking News เรานะฮะท่าโจมตีที่ 2 ก็เช่นกันครับ โอ้โห เปลี่ยนจากข้างขวามาเป็นข้างซ้ายนะครับ นี่ครับ ก็ตบท่าลักษณะคล้ายๆกันนะครับท่าต่อมานะครับเป็นท่าการจับกินนะครับของพี่ Breaking News นะครับ โอ้โห ก็ดูแอนิเมชันการเคลื่อนไหวนะครับ มีปรับเปลี่ยนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเอาละครับ และนอกจากนั้นนะครับ Breaking News เวอร์ชันใหม่เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการเพิ่มท่าทางการคำรามเข้ามาด้วยนะครับ ดูนะครับ โอ้โห นี่ครับ Breaking News เวอร์ชันใหม่เรานะครับ สามารถคำรามแบบนี้ได้นะครับ โอ้โห เหมือนกำลังเต้นยกซ้ายยกขวาเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่านี่จะไม่มีท่าแบบนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับ ท่า Breaking News เรายกซ้ายยกขวาใส่สะโพกนะฮะและที่สำคัญนะครับ Breaking News เวอร์ชันใหม่เรานี่ดูคล่องแคล่วกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าสามารถวิ่งได้ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูท่าวิ่งของแกนะครับ โอ้โห นะฮะ Breaking News เราไม่อืดอาดยืดยาดแบบเวอร์ชั่นเก่าแล้วนะครับ โอ้ยมีท่าวิ่งโยกมาเลยนะฮะ และที่สำคัญนะครับท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของ Breaking News ก็คือท่ากระทืบนั่นเองนะครับ โอ้โห นี่ครับ Breaking News เรายังคงท่ากระทืบไว้อยู่นะครับ ปิดด้วยท่าสุดท้ายนะครับ โอ้โห นอกจากการใช้เท้ากระทืบนะครับพี่ Breaking News เรายังสามารถใช้มือกระทืบได้ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้โห แกใช้มือทุบลงไปเลยนะฮะ ทุบลงไปที่บริเวณศัตรูยืนอยู่เลยนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่านะครับ ถ้าเจอตัวใหญ่ ๆ แล้วคล่องแคล่วรวดเร็วขนาดนี้นะครับ น่าจะโหดขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเลยนะฮะ เอานะครับหลังจากดูท่าทางกันไปแล้วนะครับโอ้โหทีนี้เราจะมาดูค่าสถานะความเก่งกาจของเขากันบ้างนะครับสำหรับ Breaking News เวอร์ชันใหม่นะครับเลือดยังคงอยู่ที่ 20,000 เช่นเคยนะครับเท่ากับเวอร์ชันเก่านะครับเวอร์ชันเก่าก็ 20,000 เช่นเคยนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่า damage แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยเวอร์ชันใหม่จะโหดกว่าหรือเปล่านะครับพี่สบอยนะครับก็เลยจับมาประลองกันครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่า Breaking News แบบเก่ากับแบบใหม่เนี่ยนะฮะใครจะโหดกว่ากันนะครับเอ้าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปครับโอ้โหและตอนนี้นะครับโอ้โห Breaking News นะครับค่อยๆเดินประสานหน้าเข้าไปกันอย่างช้าๆนะครับอ้าวแล้วเริ่มโอ้แต่พอเป็นตัวใหญ่ก็ดูจะเคลื่อนไหวช้าลงนะครับโอ้โหแต่โจมตีแรงมากครับโอ้โหเลือดหายไปที 4-5,000 เลยครับโอ้เวอร์ชันใหม่นี่ตบแรงมากเลยนะครับเนี่ยโอ้ยังไงครับโอ้แล้วเรียบร้อยครับโอ้ย Breaking News เวอร์ชันใหม่นี่โหดน่าดูเลยนะครับเนี่ยโอ้โหตบที 4-5,000 4-5,000 เลยนะฮะโอ้นี่ครับและที่สำคัญครับเลือดมันครับสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆด้วยนะฮะโอ้ยวินาทีละ 25 นะครับโอ้ Breaking News เวอร์ชันใหม่นี่สามารถเพิ่มเลือดให้ตัวเองได้ด้วยนะครับเอานะครับโอ้โหถ้า Breaking News เวอร์ชันใหม่จะเก่งขนาดนี้นะครับงั้นก็ต้องไปเจออันดับหนึ่งแห่ง Trevor Henderson อย่างพี่เดย์17 กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าคู่นี้นะครับโอ้โหใครจะอยู่ใครจะไปนะครับอ้าวอย่ารอช้าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปครับประสานหน้าเข้าไปกันแล้วครับโอ้โหตอนนี้นะครับ Breaking News ครับเดินก้มคอเข้าไปครับโอ้แต่เดย์17โจมตีก่อนครับแล้วไงครับโอ้ Breaking News จัดการหนอนของเดย์17โอ้ดูเอาเลือด Breaking News ก็หายเร็วเหมือนกันครับโอ้เลือด Breaking News ก็ลดเร็วเหมือนกันครับตอนนี้ครับโอ้เหลืออ้าวเรียบร้อยครับโอ้โห นะฮะโอ้เดย์17นะครับบอกว่ายังไม่มีใครมาสู้ฉันได้นะฮะโอ้โหดูเลือดเดย์17ครับลดไปประมาณหมื่นกว่าๆเท่านั้นเองนะครับเอาละครับแล้วถ้า Breaking News แบบใหม่เจอกับ Siren Head นะครับจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหพี่สมบอยก็อยากรู้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยไปครับโอ้โห Siren Head นะครับพุ่งตรงเข้าไปนะครับพยายามจัดการใครเอ่ยนะฮะเอ้ายังไงครับอ๋อ Siren Head จัดการลูกของ Breaking News ไปครับโอ้โหเห็นชื่อขึ้นพี่สมบอยก็ตกใจครับโอ้โหแล้วดูสังเกตเลือด Siren Head เมื่อกี้ครับหายไปทีละ5โอ้เยอะมากเลยนะครับนั่นโอ้แล้วไงครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้ Breaking แต่ Breaking News เราก็หายไปประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะเอานะครับลองขยับคู่ต่อสู้ให้ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนะครับอย่างเจ้าก็อดซิลล่านะฮะนี่ครับเป็นเวอร์ชั่นธรรมดานะครับนี่ครับโอ้โหก็อดซิลล่านี่มีเลือด 85,000 เลยนะฮะอ้าวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันไปครับตอนนี้ครับต่างฝ่ายต่างเดินครับโอ้แล้วก็อดซิลล่าครับไปที่ขาของ Breaking News ก่อนนะครับ Breaking News ยังไม่ได้ออกอาวุธครับตอนนี้ครับโอ้ยนะเสียเปรียบไปนิดนึงแล้วนะฮะโอ้ไม่นิดครับเกินครึ่งหลอดแล้วครับ Breaking News จะหมดแล้วครับโอ้ส่วนก็อดซิลล่าครับยังไงครับโอ้ก็อดซิลล่าโดน damage ไปเยอะกันนะครับเนี่ยโอ้ยโอ้แต่ไม่ไหวครับโอ้ Breaking News เราเจอก็อดซิลล่านี่ยังไม่ไหวนะฮะโอ้โหนี่ขนาดร่างธรรมดานะครับเนี่ยยังไม่ใช่ร่างเขียวนะฮะเอาละครับโอ้โหสู้แบบหนึ่งหนึ่งกันไปแล้วนะครับคราวนี้นะครับมาลองสู้กันแบบลุมกันดูบ้างดีกว่านะครับนี่ครับเอาบรรดาแก๊งนะครับ Siren Head Boy Band นะฮะอ้าวดูกันนะครับว่าพี่ Breaking News เจอกับเหล่าบรรดา Siren Head นะครับจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเล ยไปครับโอ้โหเบอ้าวแชโดหายไปไหนครับหายไปไหนไม่รู้นะครับแต่ยังไม่ได้ขึ้นชื่อนะครับโอ้ถ้ายังอยู่ครับและตอนนี้นะครับ Breaking News โอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหวครับโอ้โห เจอบรรดาบอยแบนด์ของ Siren Head เข้าไปนะครับโอ้ยังไม่ทันได้ขยับเขยื้อนร่างกายกันเลยทีเดียวนะครับโอ้นะนี่ครับเอาละครับโอ้โหรอบนี้นะครับพี่ Breaking News เรานะครับขอไปเรียกเวอร์ชั่นเก่ามาช่วยสู้หน่อยนะครับเพราะว่า6คนนี่รับไม่ไหวจริงๆนะครับรอบนี้นะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับอย่ารอช้าไปดูพร้อมๆกันไปครับโอ้โหตอนนี้นะครับบรรดา Siren Head พุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับโอ้โหและแชโดว์นะครับใช้ความได้เปรียบในการ warp เข้าไปนะครับโอ้แล้วตอนนี้ร่างใหม่หายไปก่อนแล้วครับโอ้ตอนนี้เหลือแต่ร่างเก่าครับโอ้ร่างเก่ายังคงอดทนยืนอยู่ได้นะครับโอ้นี่ครับแต่บรรดา Siren Head นะครับอ้าวโอ้แต่ไปต่อคิวกันเข้าไปนะครับคนที่โจมตีอยู่นี่ก็มีแค่ 2-3 คนเองนะฮะโอ้แล้วพี่ Breaking News เราจะเอาอยู่ไหมครับตอนนี้โอ้ Siren Head ยังไม่หายไปสักคนเลยนะครับโอ้ตอนนี้ครับ Breaking News เวอร์ชันเก่านะครับพยายามอดทนครับอ้าวจัดการไปได้หนึ่งครับโอ้โห Siren Head ไอโดนจัดการไปนะครับแต่ว่า Siren Head บัตรนะครับก็สามารถล้างแค้นคืนให้กับเพื่อนได้นะครับจัดการ Breaking News เวอร์ชันเก่าไปได้อย่างง่ายดาย อ่ะเอานะครับรอบนี้นะครับโอ้โห Breaking News เวอร์ชันใหม่นะครับบอกว่าไหนๆนะครับเมื่อกี้ก็ไปเรียกเพื่อนเวอร์ชันเก่ากลับมาแล้วนะครับขอมาลองสู้กับ Day 17 อีกสักรอบนะครับโอ้คราวนี้นะครับ Day 17 1นะครับกับ Breaking News 2นะครับทั้งแบบใหม่และแบบเก่านะครับโอ้โหสองตัวนี้นะครับรวมเลือดกันได้แค่ 40,000 เองนะฮะยังได้ไม่ถึง Day 17 ตัวเดียวเลยนะครับอ้าวแต่ก็ไม่แน่นะครับโจมตี2รุม1นะครับ Day 17 อาจจะแพ้ก็ได้นะครับอ้าวใครอยากรู้มาดูพร้อมๆกันนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยไปครับอ้าวโอ้พี่ Breaking News เวอร์ชันใหม่เราเป็นอะไรครับอยู่ดีหันหลังไปก่อนอ๋อนี่ครับเป็นการคำรามก่อนครับขู่ก่อนนะฮะโอ้โหล้อเลียนใส่ Day 17 ก่อนนะครับทำให้ Day 17 กลัวแล้วครับแต่ Day 17 บอกว่าเฉยๆนะครับแหมทำท่าแค่นี้จะมาทำอะไรฉันได้ครับโอ้ตอนนี้ Breaking News ทั้งสองนะครับยังไม่ได้โจมตีเลยนะฮะโอ้แต่เดินไปเดินมาครับโอ้นะครับ Breaking News แบบใหม่ตบด้วยมือซ้ายของเขานะครับโอ้ตบไปที่ Day 17 นะครับและตอนนี้นะครับโอ้โหดูเลือดโอ้ Breaking News เวอร์ชันใหม่หายไปอีกแล้วครับอะไรครับเนี่ยทำไมบอบบางซะเหลือเกินครับเลือดก็เยอะนะฮะโอ้โหแล้วตอนนี้นะครับทางด้าน Day 17 นะครับเอาละครับเหลือแค่ Day 17 กับ Breaking News เวอร์ชันเก่านะครับ Breaking News เวอร์ชันเก่านี่เลือดเหลือประมาณ 9,000 กว่านะฮะเอาครับแล้วตอนนี้เลือด Breaking News ไปแล้วครับโอ้ยเหลือยังเหลืออีกตั้ง 4,000 กว่านะครับแต่ Day 17 บอกใจร้อนครับขอจับกินไปเลยละกันนะฮะโอ้โหนี่ครับ Day 17 ยังเหลือเลือดอีกตั้ง 17,000 กว่าๆนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวมาสรุปกันหน่อยนะครับโอ้โหนะครับ Breaking News แบบใหม่นี่นะครับดูท่าทางการเคลื่อนไหวนะครับหลากหลายขึ้นนะครับแล้วก็ดูคล่องแคล่วมากขึ้นนะครับนี่ฮะนอกจากนั้นนะครับมีท่าคำรามชูไม้ชูมืออย่างที่บอกด้วยนะครับโอ้และพลังการโจมตีเนี่ย damage ถือว่ารุนแรงนะครับ damage รุนแรงมากนะครับสู้กับเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยเวอร์ชันเก่าสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าข้อเสียของเวอร์ชั่นใหม่นะครับดูเหมือนจะบอบบางซะเหลือเกินนะครับ ถึงแม้จะมีเลือดเยอะนะครับ แต่โดนโจมตีทีนะครับ เลือดหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้พี่สมบอยก็งงนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ครับแล้วน้องๆล่ะครับ คิดว่าไงกันบ้างครับ Breaking News เวอร์ชันใหม่กับ Breaking News เวอร์ชันเก่าเนี่ยนะครับสองคนนี้นะครับน้องๆชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่สมบอยหน่อยนะครับครับและสำหรับวันนี้นะครับคลิปรีวิว Breaking News เวอร์ชันใหม่นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่สมบอยด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ติดตามช่องสมบอยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่ด้านบนนี้ได้เลยนะครับกดตรงนี้ได้เลยเอาละครับและสำหรับวันนี้นะครับพี่สมบอยนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมตามดูกันต่อนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ